น้องๆที่เรียนอยู่ม.ปลาย ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก เพราะกำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย หลายๆคนมีเป้าหมาย หลายๆคนมีความฝันในคณะที่ตนเองอยากเข้าไปศึกษา บี บี เอ จุฬาถือเป็นอีกคณะหนึ่งที่น้องๆอยากมีช่วงเวลาดีๆที่นี่ คะแนน SAT ภาษาอังกฤษถือเป็นด่านหินอีกด่านหนึ่งที่น้องๆต้องฝ่าฟัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ DIGITAL SAT น้องๆหลายคนต้องการที่พึ่ง ต้องการทิศทางที่ถูกต้องสำหรับการสอบ DIGITAL SAT ที่กำลังจะมาถึง
เพราะวงอยู่มากับการเปลี่ยนแปลง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ make sense ขึ้น การเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เปลี่ยนแปลงแบบว่าทำร้ายเด็ก ต้องการให้เด็ก suffer ในความยาก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมี purpose ทำไมเขาถึงเปลี่ยนข้อสอบเป็น DIGITAL SAT แล้วทำไมข้อสอบต้องสั้นลง ที่ข้อสอบต้องสั้นลงเนี่ยเพราะว่ามันถามเป็นข้อๆ คืออ่านข้อหนึ่งตอบข้อหนึ่งอ่านข้อหนึ่งตอบข้อหนึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ข้อ เพราะฉะนั้นอยู่ต้องคิด ห้าสิบสี่ ที ก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนอ่านเก่งไหม ถ้าเป็นคนอ่านเก่งนะ DIGITAL SAT เป็นทางเลือกที่ดี การสอนของที่ผ่านมาโดยปกติแล้วเราไม่ได้พึ่งแค่ข้อสอบเก่า เราสังเคราะห์ข้อสอบเก่าออกมา เราวิเคราะห์เราจัดออกมาเรียงเป็นข้อๆ คือการถามตอบของฮวงกับเด็ก สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ เป็นการที่ให้อ่านเนื้อเรื่องสั้นๆ แล้วก็ตอบ อ่านเนื้อเรื่องสั้นๆ แล้วก็ตอบ เพราะเราไม่อยากให้เขาอะใช้ strategy ถูไถในการตอบ คุณต้องตอบเป็นจริงๆ ซึ่งวันนี้อะค่ะ DIGITAL SAT อะกำลังเอาระบบที่ฮวงสอนอะมาใช้ในข้อสอบ เพราะฉะนั้นสบายเลย เพราะว่าเรามีคลังข้อสอบอยู่ประมาณ สองพัน ข้อ เรื่องคลังข้อสอบเราพร้อม เพราะฉะนั้น DIGITAL SAT ไม่กลัวเลยค่ะ